สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางไปยังวัดร้างแห่งหนึ่งครับ อยู่ที่ตำบลโพสามต้น อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็คือวัดโพธิ์สามต้นนั่นเอง เป็นวัดร้างนะ แต่ท่านคงจะคุ้นเคยกับชื่อคำว่าโพสามต้นนะ เพราะว่าเป็นค่ายของพม่าเมื่อครั้งที่มายึดกรุงศรีอยุธยาปี 2310 นะ ที่ทำให้กรุงศรีอยุธยานั้นล่มสลายไป ทีนี้เราจะไปที่วัดที่มีนามว่าวัดโพธิ์สามต้นกัน ก็อยู่ในเขตของพื้นที่ใกล้ๆเคียงกับค่ายโพสามต้นนั่นแหละ อันนี้เป็นภาพแผนที่บน Google Map นะครับ ผมก็เลยมาทำให้ดูนะเผื่อท่านที่อยากไปดูกันนะ เพราะว่าไปง่ายครับ บนถนนเส้นนี้นะ2003 ผมตั้ง GPS ไปที่ ST Frame and Trust นะนี่ ST Frame and Trust ตั้งไปที่นี่ก็ได้นะ เพราะว่ามันจะง่ายนะ นี่ตรงนี้นะ ตั้งไปตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ให้ดูนะ ให้ดูขยายแผนที่ดูนะ มันจะมีตรงเนี้ย มีป่าตรงนี้อยู่นะ จะเห็นว่ามีป่าตรงนี้อยู่ ซึ่งวัดร้างจะอยู่ตรงนี้นะ ผมจะปักหมุดให้ดูนะปุ๊บ ตรงนี้แล้วกัน นี่ปักหมุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูนะว่าพื้นที่ตรงนี้มันอยู่ตรงไหน เข้าไปยังไงนะ นี่ครับปึ๊บมันจะมีซอยตรงนี้เข้าไปเนี่ยนะเนี่ยจะมีซอยตรงนี้เข้าไปเล็กๆเนี่ย ก่อนถึงบริษัท ST เมื่อกี้นี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นโคกนะ ตรงนี้จะเป็นโคกของโบราณสถานอยู่นะ ชื่อว่าวัดโพธิ์สามต้น ก็เป็นซากคล้ายๆเป็นโคกเจดีย์อยู่อะนะ สามารถไปชมกันได้นะครับ บริษัท ST เมื่อกี้ที่ผมให้ดูอยู่บริเวณตรงนี้นะ แต่เนี้ยมันอยู่ใกล้ๆกันจะมีซอยเล็กๆตรงนี้เข้าไปนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าตอนนี้สภาพเป็นยังไงนะ ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่ผมไม่เคยไปเลยนะ พอดีว่ามีกลุ่มนักเดินทางอยู่พาผมไปนะ ไปดูกันนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ เป็นดิบๆอยู่เลยนะ เป็นร่องรอยการขุดหาสมบัติอ่ะ เป็นโคกเจดีย์นะ ก็มีก้อนอิฐกระจัดกระจาย แล้วก็มีซากพระพุทธรูปอยู่ด้วย โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ
ตำแหน่งนะครับ ก็จะอยู่ริมถนนเลยนะ แต่ก็ไม่รู้มาก่อนนะครับ ว่าเป็นวัดร้างนะ ผมก็ไม่เคยเข้ามาดูเลย เข้าไปก็จะเห็นเป็นซากของโบราณสถานด้านในครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ อยู่ที่วัดร้างแห่งหนึ่งครับ ชื่อว่า วัดโพธิ์สามต้นนะครับ อยู่ที่อำเภอบางปะหันนะครับ ก็เป็นวัดหนึ่งที่ ยังไม่เคยมาเลยนะ ทีนี้ก็เลยจะมาดูกันนะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ เห็นว่าเป็น โคกของโบราณสถาน นะ ซึ่งก็เป็นวัดร้างนะ อยู่ในป่าเหมือนกันนะครับ แต่อยู่ริมถนนเลยนะ เนี่ยถนนตรงนี้นะครับที่เข้ามาเนี่ย เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับ ว่าด้านในเหลืออะไรบ้างครับเนี่ยมีคนเข้าไปกันนะ ทีมเข้าไปดูแล้วนะครับ ก็เป็นซากอิฐซากปูนนะ ตรงนี้วัดโพธิ์สามต้นร้างครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ คือจะสังเกตเห็นนะครับ ว่าจะมีโคกอยู่ ด้านตรงโน้นนะเป็นโคก เริ่มเห็นแล้วนะ แล้วก็มีร่องรอยการขุดนะเหมือนเดิมครับ ที่ใดมีวัดร้างที่นั่นก็มีการขุดเหมือนเดิมครับ คือในสมัยก่อนเนี่ย ถ้าพูดไปก็คือว่ามันมีการสัมปทานหาสมบัติกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายเลยนะในสมัยก่อนนะครับ ก็เลยพรุนเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ ผมขึ้นมาอยู่บนโคกของ น่าจะเป็นอาคารนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมเห็น เป็นหน้าตักของพระพุทธรูปปูนปั้น ก่ออิฐถือปูนนะองค์หนึ่งนะครับ ค่อนข้างใหญ่ น่าจะเป็นพระประธานนะฮะ นี่ครับ ตรงนี้นะเป็นตรงกลางเลยนะ ตรงนี้ก็ขุดหาสมบัติกัน สมัยก่อนนี่มีทั้ง ขุดสัมปทานตามกฎหมายนะครับ ทั้งลักลอบก็มีนะ เพราะว่าบางทีพื้นที่ห่างไกลมันก็หลบลอดสายตา จากทางการไปได้ ไม่เหมือนปัจจุบันนะครับ ที่ทำอะไรก็ลำบากแล้วนะครับ เพราะว่าบ้านเมืองเจริญ แต่ก็ เรียบร้อยไปหมดแล้วครับ ไม่เหลืออะไรแล้ว ตรงนี้ก็เป็นหลุมขุดเช่นกันนะครับ อีกจุดหนึ่งนะ ก็พบว่ามีการเรียงอิฐด้วย ก้อนอิฐก็กระจัดกระจายนะ แต่ยังมีก้อนที่สมบูรณ์อยู่บ้างครับ ครับโอเคครับก็พามาชมนะครับว่าตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัดร้างนะเพื่อบันทึกในการเดินทางตามรอย อารยธรรมสมัยโบราณสมัยอยุธยานะครับว่า ยังหลงเหลือซากให้เราเห็นอยู่นะครับ ต่อไปก็จะสาบสูญนะไปตามกาลเวลาครับ